เคล็ดลับการบรรเทาอาการปวดในระยะเจ็บครรภ์คลอด วัตถุประสงค์ เพื่อให้มารดามีความรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตัวเพื่อบรรเทาอาการปวดในระยะเจ็บครรภ์คลอด ความหมายของการเจ็บครรภ์คลอด การเจ็บครรภ์เป็นอาการที่บ่งชี้ว่าผู้คลอดเข้าสู่ระยะคลอด ในระยะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย โดยเริ่มจากการหดรัดตัวของมดลูก เป็นการเพิ่มแรงดันไปในโพรงมดลูก เพื่อผลักดันให้ส่วนนำของทารกเคลื่อนต่ำเข้าสู่อุ้งเชิงกราน การหดรัดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกแต่ละครั้งจะทำให้ปริมาณเลือดที่ไหลไปที่มดลูกลดลง และเกิดอาการเจ็บครรภ์ เคล็ดลับการบรรเทาอาการปวดในระยะเจ็บครรภ์คลอด มี สี่ วิธี ได้แก่ หนึ่ง การใช้ความร้อน สอง การใช้เทคนิคการหายใจ สาม การลูบหน้าท้อง สี่ การสัมผัสและการนวด เช่น การใช้นวัตกรรม ลูกกลิ้งบรรเทาอาการปวด การใช้ความร้อน โดยการใส่น้ำร้อนลงในกระเป๋าน้ำร้อน อุณหภูมิไม่ควรเกิน สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ประคบบริเวณหลังส่วนล่าง ใช้เวลาในการประคบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สอง การสัมผัสและการนวด ช่วยทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อ และช่วยการไหลเวียนของเลือดดี นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการนวดจุด เป็นการนวดประยุกต์ เน้นเฉพาะตำแหน่งที่ปวด ซึ่งช่วยลดปวดในระยะเจ็บครรภ์คลอดได้ สาม การใช้เทคนิคการหายใจ การใช้เทคนิคการหายใจ เป็นวิธีที่ลดความเจ็บปวดได้เอง โดยการหายใจแบบล้างปอด โดยเริ่มจากการหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ และหายใจออกทางปาก เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจอย่างหนึ่ง วัตถุประสงค์ เพื่อบรรเทาอาการปวดของมารดาในระยะเจ็บครรภ์คลอด วิธีการนวดสี่ตำแหน่ง การนวดบริเวณหลัง การนวดบริเวณบั้นเอว การนวดบริเวณสะโพก และการนวดบริเวณก้นกบ แต่ละตำแหน่งใช้เวลานวดประมาณ ห้า นาที จนครบ ยี่สิบ นาที จากวิธีที่ได้กล่าวมาข้างต้น หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิป จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ขอบคุณค่ะ